สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel มนุษย์ยิปซีค่ะ กลับมาพบกับกิฟนะคะ นี่เป็นการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ค่ะของชาวราศีกันย์ ลัคนากันย์นะคะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกหก นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็ยังไม่ลืมเนาะที่จะคอมเมนต์นะคะ พูดคุยกันตลอดทุกๆคลิปเลยเนาะ ขออภัยด้วยนะคะ เสียงอาจจะแหบๆ แล้วก็ขัดข้องนิดนึงเนาะ ช่องของกิฟต์นะคะ แบ่งออกเป็น สาม part ใหญ่ๆ เช่นเดียวกันนะ เอ่อ part แรกนะคะ ความสัมพันธ์ของคนมีคู่ไม่ชัดเจน แล้วก็ตามมาด้วยคนโสดนั่นเองเนาะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะ ใน part ของคนมีคู่กันก่อน อดีตที่ผ่านมานะคะ ถ้าดูจากหน้าไพ่กิฟค่อนข้างแบบ อืม นะ ซูมกล้องสักครู่ กิฟค่อนข้างรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ การเปลี่ยนแปลงในความสัมพันธ์นะคะ เปลี่ยนไปในรูปแบบหรือว่าในลักษณะที่หนึ่งคือดีขึ้นนะคะ เข้าใจกันมากขึ้น เอ่อ เรียนรู้เติบโตพัฒนาความสัมพันธ์ไปด้วยกันมากขึ้น บางคู่บางท่านได้แต่งงานแน่นอนแล้วนะคะ มีการเดินทางนะคะ หรือว่าย้ายไปอยู่ในครอบครัวหรือว่าต่างคนต่างนะคะ เปิดใจพาไปพบครอบครัวมากขึ้นนะคะ พาแบบไปเรียนรู้ว่าครอบครัวเราเป็นยังไง ครอบครัวเขาเป็นยังไงนะคะ ก็มีการวิวัฒนาการที่ดีมากๆนะคะ ไพ่ขึ้นสิบถ้วยกับ The Fool เลย เป็นการเริ่มต้นในเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆเช่นเดียวกันเนาะ ให้ระมัดระวังนะคะ เรื่องราวของคนในครอบครัวนะคะ อ่า อาจจะเป็นฝ่ายคุณพ่อคุณแม่ของเราหรือของเขาก็ได้นะคะ อาจจะมีตัวแปรในเดือนกุมภาพันธ์นี้เนาะที่ทำให้รู้สึกเหมือนไม่สบายใจ หรือว่ารู้สึกเหมือน เอ่อ มีแรงกดดันอะไรหลายๆอย่าง บางคู่บางท่านนะคะ ได้ดีลกับชาวราศีพฤษภลัคนาพฤษภนะคะ ไพ่ประจำตัวในเดือนนี้เป็นสามดาบนะคะ สามดาบเป็นพลังงานของหนึ่งคือความรู้สึกที่ไม่สบายใจนะคะ มีแผล มีปม มีอะไรบางอย่างซ่อนเร้นในจิตใจของเราไม่สามารถอธิบายอะไรใดๆได้ แต่ก็รู้สึกว่าไม่ได้แสดงออกชัดเจนขนาดนั้น ก็คิดว่านะคะ น่าจะเป็นในเรื่องของความไม่สบายใจของเรานี่แหละ ที่เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวหรือว่าที่เกี่ยวกับเรื่องของการสร้างครอบครัวอะไรหลายๆอย่าง พลังงานในฝั่งของคุณนะคะ ค่อนข้าง อืม จะพูดยังไงดีอะ มันมีความเรียบนิ่งมากๆเลยค่ะ ชาวราศีกันย์ลัคนากันย์ คุณเป็นคนที่ใจเย็นมากๆ แล้วก็เป็นคนที่ใช้นะคะ เหตุผลก่อนอารมณ์เสมอ เดือนนี้จะเป็นอีกเดือนหนึ่งที่คุณใช้ความคิดและไตร่ตรอง ความสัมพันธ์ ความรัก ความเป็นไปได้ในเรื่องของการสร้างอนาคตค่อนข้างเยอะ กิฟว่าคุณไม่น่าจะห่วงอะไรมาก เพราะว่าดูจากทรงไพ่นะคะ ค่อนข้างที่จะ balance กับเขาได้ค่อนข้างดี บางคู่บางท่านที่มีปัญหาหรือความสัมพันธ์อยู่ชะงักกันไปนะคะ กิฟว่าเดือนกุมภานี้นะ จะเป็นอีกเดือนหนึ่งนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะกลับมาแล้วก็ สามารถดำเนินชีวิตสำ อ่า สามารถแบบทำให้ทุกๆอย่างมันราบรื่นแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่สุดท้ายกิฟอยากจะบอกตรงนี้เลยว่าค่อนข้างชัดนะคะว่าต่อให้มีในเรื่องของการขยับความสัมพันธ์ เอ่อ ความไม่สบายใจทั้งหลายทั้งแหล่ที่คุณมีหรือว่าคุณคลางแคลงใจอะไรบางอย่างในตัวเขามันก็ยังคงอยู่ ยังไม่ได้รู้สึกว่าถูกคลี่คลายไปอย่าง เลยเนาะ อืม เรามาดูความรู้สึกนึกคิดของคุณกันนะคะ ที่มีต่อเขานะคะ ชาวราศีกันลัคนากัน ไพ่ขึ้นเด็กถือดาบนะคะ ตามมาด้วย The World เนาะ เอ่อ คุณรู้สึกว่าเขาว่ามีกำแพงอะไรบางอย่างไม่รู้เข้ามากั้นขวางความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา สิ่งที่ไพ่เตือนคุณนะคะ ก็คือว่าการที่ปล่อยให้เขาแบบโดดเดี่ยวหรือว่าคิดเองคนเดียวบ่อยๆเนี่ย มันทำให้ มันทำให้ทุกๆอย่างมันค่อยๆแบบดาวลง กิฟว่าการอยู่ร่วมกันของคุณหรือว่าการกลับมาเป็นครอบครัวอะไรสักอย่างหนึ่ง กิฟว่ามัน มันทำให้เห็นอะไรได้ชัดขึ้นนะคะ คือกิฟว่าน่าจะกลับสู่สภาพเดิมที่เคย ที่เคยเป็นมา อืม คุณรู้สึกอยากจะหนีนะคะ ความรู้สึกของคุณอยากที่จะหนีจากคนคนนี้เหมือนกันนะ เพราะหนึ่งคือ การที่เขาทำตัวหรือว่าการกระทำอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงไปที่มันแปลกไป บางทีก็อาจจะนิ่งเงียบราบเรียบจนเกินไป มีความน่าเบื่อในความสัมพันธ์ ไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้หวือหวา ถามว่ารักไหมรักแหละ ถามว่ารู้สึกดีไหมใช่ รู้สึกดีมากๆนะคะ มันยังคงเป็นความรักความสัมพันธ์อยู่ ไพ่มันขึ้น The Lovers นะ คือหรือไม่ให้ระมัดระวังใจตัวเองนะคะ ช่วงนี้เราอาจจะเสน่ห์แรงก็ได้ ดึงดูดใครสักคนนึงมา เข้ามาทำให้รู้สึกเหมือนมันมีการเปรียบเทียบซึ่งแต่ก่อนไม่เคยมี คุณได้ถอดใจกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ไปนะในเดือนนี้นะคะ เดือนก่อนหน้านี้มันค่อนข้างที่จะดีมากๆ แต่เดือนนี้มันจะชะงักที่ตัวคุณนะคะ เกิดความไม่มั่นใจ ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึง หวั่นไหวนะคะ ได้ขนาดนี้เนาะ การ take action ของคุณเนี่ยคะ ชาวราศีกันลัคนากัน ห้าดาบ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะคะ ถ้าดูจากไพ่เนาะ คุณอยากได้เวลาค่ะ คิดว่า The Moon บางคู่บางท่านเดียวกับชาวราศีมีนลัคนามีนนะคะ The Star ราศีกุมลัคนากุมค่ะ บางคู่บางท่านได้ดีลกับหนึ่งคนที่มีชื่อเสียงนะคะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานแบบคนรู้จักเยอะแยะไปหมดเลยก็ได้ ผลิตภัณฑ์ความสวยความงามนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เจ้าของกิจการร้านอาหารได้เช่นเดียวกัน คาเฟ่อะไรแบบนี้ เออ ถ้าคุณไปดีลกับคนพวกนี้ก็น่าจะตรงที่สุดนะคะสองนะคะ ไพ่อยากจะบอกว่าการ take action ของคุณคือคุณอยากที่จะปลีกวิเวกอ่ะ เออ คุณขอเวลาทบทวนตัวเอง ขอเวลาที่จะแบบ อ่า เหนื่อยจังเลยอะค่ะ แบบเนี้ย คือฉันเหนื่อยมาเยอะแล้ว ฉันก็อยากที่จะแบบ ให้เวลาได้คิดทบทวนหรือว่าไตร่ตรองในเรื่องของความรู้สึกอีกสักหน่อยเนาะ คุณ มีความรู้สึกที่ดิ่งมากๆนะคะ ชาวราศีกันในเดือนนี้คิดมากก็คิดมากอยู่คนเดียว ดิ่งก็ดิ่งอยู่คนเดียว The Moon เป็นพลังงานของความรู้สึกที่ มันไม่ชัดเจนเลยอะตอนนี้คุณกลับมาสับสนในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวกิฟขอไพ่เพิ่มนะ ให้กับชาวราศีกันนะคะ คู่ของเขากันบ้างนะคะ ว่าเป็นอย่างไรนะ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะ ชาวราศีกัน ไพ่ขึ้นอัศวินถือถ้วยนะคะ King อ่า ถือถ้วยนะคะ The Sun The Emperor นะคะ กิฟรู้สึกว่าคนคนนี้ ถ้า เขาจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเขาสักอย่างหนึ่ง เขาจะเป็นคนที่เหมือนเดิม เอาตัวเองเป็นใหญ่ เป็นคนที่ไม่ค่อยได้สนใจอะไรหรือว่าราบเรียบนะ สิ่งที่เขาคิดกับคุณนะตอนนี้ก็คือ อืม อยากมีลูกมั้งคะ <laughs> คิดว่าน่าจะอยากแบบสร้างครอบครัวอะไรที่แบบจริงจังเหมือนเขาพร้อมอะ เหมือนเขาพร้อมที่จะสร้างครอบครัว แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้คุณเอาแต่ใจ แล้วก็มองอะไรไม่ออกเลยนะคะ เหมือนคุณเป็นคนที่คาดเดาได้ยากมากๆนะคะในเดือนนี้ แต่ว่าเขาจะใช้ลักษณะ ความนิ่งเงียบนะ เหมือนกันนะคะ คอยดูคุณ คอยดูสถานการณ์อะไรหลายๆอย่าง กิฟรู้สึกว่า อืม เขานั่นแหละค่ะ ที่จะคอยดูนะคะ สังเกตพฤติกรรมคุณอยู่ห่างๆ เพราะว่าเดือนนี้กิฟบอกเลยว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ ชาวราศีกันเนาะ อ่า ไพ่ขึ้นพลังงานเกี่ยวกับเรื่องของ <laughs> กิฟจะบอกว่าไพ่ชุดนี้กับไพ่ชุดแรกอะเหมือนกันมากนะคะ คือค่อนข้างเหมือนกัน คุณสองคนเป็นไทป์ที่แบบถ้าคุยก็คุย ถ้าไม่คุยก็ไม่คุย ถ้าไม่พอใจอะไรอาจจะนิ่งเงียบไปเลยนะคะ ไม่ได้แบบว่าตีกันแบบบ้านแตกหรือว่าพูดจาอะไรกันไม่ดีใส่กันอะไรเงี้ย สิ่งที่ไพ่บอก เขารักคุณนะคะ เขารักคุณนะ เขาห่วงคุณมากนะคะ ในช่วงนี้ แล้วก็ มีในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ เขาอยากที่จะรอนะคะ ในเรื่องของความพร้อมในตัวคุณ กิฟว่ามันมันสอดคล้องจากไพ่เซตเมื่อกี้ คือเหมือนคุณอยากขอเวลาใช่ไหม ถ้าคุณอยากขอเวลาเขาจะรอคุณนะคะ ยังไงเขาจะเป็นคนที่คอยเทคทุกๆอย่าง ไพ่ The Hierophant อีกแล้ว Hierophant ก็คือเป็นไพ่ที่ ยังไงฉันก็ยังยึดติดอยู่กับคนคนนี้แน่นอนนะคะ คืออารมณ์แบบนั้นแค่ไหนก็จะรอประมาณนี้นะคะ โอ้ ไพ่ขึ้นนะคะ คนแบกโลกนะคะ ก็คือเหมือนอารมณ์เหมือนปัญหาของคุณณตอนนี้นะคะ ชาวราศีกัน คุณไม่สามารถแบกมันไว้ขนาดนี้แล้วค่ะ มันหลังแอ่นแล้วมันเหนื่อยมากๆเลยอะสิ่งที่ไพ่แนะนำคือให้วางทุกๆอย่างลง ค่อยๆวางทีละอย่างสองอย่างนะคะ จนหลังเราเบาเนาะ ให้ประคับประคองความรู้สึกตัวเอง ให้ลองดูว่าชีวิตตัวเองเนี่ยต้องการอะไรณตอนนี้ ถ้ามีความรักที่ดี ครอบครัวที่ดีแล้ว ความรู้สึกนึกคิดของเราณตอนนี้ อะไรที่ยังไม่พอใจไปปรับใช้ตรงนั้นได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปต่อในความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกันค่ะ มาค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนชาวราศีกันลัคนากันนะคะ อดีตที่ผ่านมาคือคุณไปไปกลับกลับกับคนคนนี้หลายรอบมากๆ มันมันไม่ชัดเจนใช่ปะแต่คุณก็รู้สึกว่าคุณหน่วงกับคนคนนี้นะคะ รักเขาชอบเขาไพ่ขึ้น The Devil บางคู่บางท่านอยู่กับชาวราศีมังกรลัคนามังกรนะคะ Devil เนี่ยเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกิเลสตัณหาราคะบ่วงกรรมบ่วงเวรหรือว่าอาจจะเป็นความรู้สึกที่ติดเนาะที่ติดค้างที่ติดความผูกพันที่ติดอะไรอยู่นะตรงนั้นนะคะ ไม่สามารถออกมาได้นะกิ๊บบอกเลยนะคะ ราศีกันคุณเจอของแข็งก็ให้แล้วนะคะ ในเดือนนี้นะคะกุมภาพันธ์มีในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่ะ บางคู่บางท่านได้ดีลกับชาวต่างชาติไพ่ต่างชาติขึ้นบานเลยอะใช่ ไม่งั้นก็คงจะต้องเป็นต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะคะ อาจจะเป็นคนไทยแต่อยู่ทำงานต่างประเทศอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน คือมันเป็นรักระยะไกลแบบไกลมากๆนะคะทำให้ความสัมพันธ์มันแลดูห่างเหินเนาะมีช่องว่างค่อนข้างเยอะเลยแหละ อ่า มีตัวเลือกทางเลือก option นะคะ ในเดือนนี้คุณจะได้เห็นนะคะ ในเรื่องของ อ้าว เขามีใครคนนึงหรือเปล่า คุยกับใครเพิ่มหรือเปล่า ลง story เพ้อถึงใครหรือเปล่า เนี่ยแหละค่ะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่ชัดเจนที่สุดนะคะ ชาวราศีกันลัคนากัน เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าความรู้สึกนึกคิดที่คุณมีต่อเขาคืออะไรบ้างนะคะ คุณรู้สึกไม่ได้วางใจหรือว่าไม่ได้ไว้ใจคนคนนี้เลยนะคะ คอยส่อง คอยดู คอยสังเกตการเขาอยู่ตลอด เหมือนกิฟรู้สึกว่าคุณนะรู้นะว่าคนคนนี้ของเขาของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบไม่ได้มีคุณคนเดียวนะคะ มีในเรื่องของออนไลน์ โอ้ my god นะคะ ลองสังเกตทางช่องทางออนไลน์ดูนะคะ น่าจะได้เห็นแบบห่างอะไรเร็วๆนี้แหละ แปดไม้เท้าหมายถึงการติดต่อสื่อสารเนาะ ช่วงนี้เหมือนคุยกันยากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะช่องทางการติดต่อสื่อสารหรือไม่อาจจะเป็นอะไรมาที่มันรู้สึกเหมือนเราไม่ได้สบายใจขนาดนั้นเนาะห้าดาบค่อนข้างเจ็บปวดค่อนข้างรู้สึกโอ้โหไพ่ขึ้นพลังงานน่าน่าตีอ่ะน่าตีน้องตุ๋ยมากเลยตุยคุณน่ะไม่หมดหวังกับคนคนนี้มากๆหรอกค่ะเนี่ยเห็นปะคุณน่ะไม่เคยหมดหวังกับคนคนนี้เลยไพ่ขึ้นมาแปดใบดีใบเดียวงงไหม <laughs> เอองงไหมที่จะบอกว่าคุณน่ะพยายามดีแล้วแต่ว่าเหมือนจะพยายามผิดคนนะคะก็ไม่อยากให้คิดมากเนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์อะไรที่มันชัดเจนมันคงชัดเจนไปนานแล้วแต่แต่คิดว่าถ้าใจคุณยังสู้อยู่ถ้าใจคุณยังไหวอยู่กิ๊บก็รู้สึกว่าเออคุณน่าจะพยายามที่จะไปต่อนะคะ take action ได้ดีมากคืออยากจะไปกับเขารักเขานะคะคือชอบเขาต่อให้มันมีความเจ็บปวดเข้ามาเดือนนี้คุณได้เห็นอะไรในตัวเขาเยอะมากนะคะบางทีอะไรที่เขาซ่อนอยู่หรือว่าอะไรที่เขาปิดบังอยู่ไม่ได้บอกเราทั้งหมดเห็นแน่นอนนะจ๊ะบอกเลยเรามาดูนะคะในพลังงานของเขากันบ้างนะคะความรู้สึกนึกคิดของเขาที่มีต่อคุณไพ่ขึ้นหนึ่งเหรียญมาทำเป็นมั่นคงนะคนนี้คนนี้เจ้าชู้คุณไปดีลกับคนเจ้าชู้แน่ๆเลยนะคะคุณน่ะเป็นคนที่ไปกับเขาได้ดียอมเขาได้ทุกอย่างแต่ว่าตัวเขาเองนั่นแหละค่ะที่ยังไม่สามารถที่จะแบบ ตัดสินใจอะไรได้ณเดือนนี้หรือว่าณตอนนี้เลย เขาเป็นคนที่ค่อนข้างยกตัวเองนะ คือแบบยกตัวเองคือแบบเอาตัวเองเป็นที่ตั้งนิดนึงนะคะ คิดว่าเดือนนี้เขาแลดูทำดีกับคุณแบบผิดปกติ เรารู้สึกว่าเหมือนคุณนะมั่นคงกับเขามากขึ้น หรือว่าใส่ใจเขามากขึ้น การ take action ในเมื่อคุณเล่นด้วยนะคะ เขาก็จะเล่นด้วยกับคุณเหมือนกันเนาะ แต่ความสัมพันธ์ไม่ขยับนะคะ อาจจะมีช่วงวัน อ่า ช่วงบางวันหรือว่าบางบริบทที่เหมือนจะนะคะ เหมือนจะใจฟูนะ แต่ก็ได้แค่ใจฟูนะคะ ยังไม่ได้สถานะมาสักที สามถ้วยหมายถึงรักสามเศร้าแบบยินดีร่วมกันได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ หรือไม่อาจจะพาไปพบเจอสังคมนะคะ เพื่อนของเขาเนาะ แฮงแมนความสัมพันธ์ยังคงไม่ได้ขยับขนาดนั้น แต่ว่ามีในเรื่องของความรู้สึกดีที่เขาเริ่มมีให้คุณนะคะ ให้ระมัดระวังว่าความรู้สึกดีแบบนี้เขาไม่ได้เกิดจากคุณกับ อ่า เขาไม่ได้เกิดกับคุณแค่คนเดียวเนาะ อ่ะ ไพ่ขึ้นใบนี้เลยนะคะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ออราเคิลนะคะ น้องอ่ะจะมีความหมายในเชิงว่าเวลาเราเห็นอะไร เวลาเรามองอะไร มันเป็นในช่วงที่เราจะต้องทบทวนตัวเองนะคะ มันคือการส่องกระจกมองให้เห็นทั้งด้านหน้าและด้านหลังจิตสำนึก ความนึกคิดของตัวเราเองด้วย สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าชาวราศีกันลัคนากันคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ได้เวลาทบทวนตัวเองแล้วนะคะ ว่าควรจะเดินซ้ายเดินขวาไปหน้าไปหลังเดินต่อยังไง คิดดีๆนะ คิดอีกรอบ <laughs> โอเคว่าเดี๋ยวเราไปต่อในสถานะคนโสดกันค่ะ คนโสดนะคะ อดีตที่ผ่านมาของพวกคุณเป็นอย่างไรบ้างคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ชาวราศีกัน อดีตที่ผ่านมา ว้าว ไพ่ขึ้น The Hermit นะคะ The Strength ค่ะ ตามมาด้วย ว้าว King ถือดาบนะ คุณอาจจะได้พบได้เจอกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่อายุมากกว่าคุณมากๆ หรือว่ามีความแตกต่างในเรื่องของความสัมพันธ์มากๆ แล้วเขาว่าเป็นคนที่ขี้หึงขี้หวงคุณนะคะ คุณเลยรู้สึกเฉยๆกับเขานะคะ ไม่ได้อินหรือว่าไม่ได้ใส่ใจอะไรขนาดนั้น หรือไม่คนคนนี้นะคะ อาจจะอยู่ต่างถิ่นแดนไกลนะคะ จะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เช่นเดียวกัน เขามีความสม่ำเสมอให้คุณนะ แต่คุณนั่นแหละค่ะที่เป็นคนมีตัวเลือกทางเลือกนะคะ ชาวราศีกันลัคนากัน ในเดือนนี้นะคะ ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคนโสดนะคะ จะได้ลงเอยกับใครสักคนหรือยังนะคะ ไพ่ขึ้นเจ็ดไม้เท้าคืออารมณ์แบบอย่ามายุ่งกับฉันนะ อย่ามาวุ่นวายกับฉันนะ เออ ฉันน่ะอยู่ของฉันได้ แล้วก็ไม่ได้อยากที่จะสนใจอะไรใดๆพวกคุณทั้งหลายนะคะ คุณไม่ต้องมาส่อง ไม่ต้องมายุ่งกับฉันเลยค่ะ คุณมีตัวเลือกทางเลือกแน่นอนนะคะ ไพ่บอกว่าคุณจะต้องนะคะ balance ความสัมพันธ์นะคะ ระหว่างใครหลายๆคนไว้ด้วย มีคนแอบมองคุณอยู่นะคะ ให้ระมัดระวังในยะล่อนนะคะ ชาวราศีกันช่วงนี้คุณมีโอกาสได้พบเจอความรักหรือว่าคนที่เป็นคู่แท้กับเรา คนคนนี้อาจจะทำงานอยู่ในนะคะ สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์เครื่องมือกลนะคะ คนที่ชอบแต่งรถ คนที่รักรถมากๆ หรือไม่อาจจะเป็นวิศวกรได้ด้วยเช่นเดียวกัน อายุอานามไม่ต่างกันมากนะคะ ไม่ต่างกันเหมือนอดีตที่ผ่านมาของคุณ คนคนนี้ค่อนข้างชัดเจนค่ะ อาจจะเป็นคนที่ผิวสองสีเนาะ ว้าว เป็นคนที่ค่อนข้างมีคนรู้จักเยอะมากนะคะ เพื่อนฝูงเขาเยอะมากๆ เขามาตกหลุมรักแล้วก็มาสนใจในตัวคุณด้วยนะ ชาวราศีกันย์ มีโอกาสสละโสดได้เลย โอ้โห ความมั่นคงมาเต็มมากเลยค่ะ อยากที่จะรู้จัก อยากที่จะสร้างครอบครัวกันจ๋าไม่เปิดต่อแล้วนะ คือคุณ คุณจะได้พบเจอกับความรักที่ไม่ได้รวดเร็วขนาดนั้น แต่ว่าสานความสัมพันธ์ได้ไวมากนะคะ แล้วคนคนนี้ที่คุณได้สานความสัมพันธ์มีโอกาสได้ไปต่อนะคะ ไปต่อแบบอนาคตแบบดีมาก นี่คือเปิดมาแบบเจ็ดใบห้าใบก็ยังดีอยู่นะคะ ก็เป็นความรักที่สามารถมั่นคงได้ แต่ตัวคุณอะคุณรู้สึกว่าห้าไม้เท้าคือแบบยังไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่แน่ใจขนาดนั้น เพราะว่าการมาของเขาคือการใส่เต็ม คือการใส่เต็ม คือการจัดเต็มนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่คุณก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีนะ ที่ใครมาจริงใจกับเราแบบนี้ แต่ว่าขอเวลาดูหน่อยนะคะ เนี่ยคุณขอเวลานะคะ ขอได้ทบทวนตัวเองก่อนเนาะ แต่สุดท้ายคุณจะลงเอยกับเขายินดีด้วยนะคะ ชาวราศีกันย์ โอ้คุณได้มีแฟนแบบเบ็ดเสร็จเลย หรือไม่ใครที่ดูมาสักพักหนึ่งมีโอกาสได้ลงทุนในเรื่องของความสัมพันธ์กับคนโสดแบบนี้ คือ happy ending แน่นอนนะคะ อันนี้ยืนยันได้เลย ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ที่ยังกดติดตามกันอยู่เนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวมนุษย์ยิปซีนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ